สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะคลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกันอีกแล้วนั่นเองนะคะทุกคนห่างหายจากการรีวิวไปหลายคลิปเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะมาด้วยกันถึง 2 ตัวเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของ sasi นั่นเองนะคะเป็น sasi mousse นั่นเอง mousse mellow นะคะอันนี้เป็น sasi MOUSSE MELLOW foundation powder นะเป็นแป้งพัฟนั่นเองนะคะ อีกตัวหนึ่งจะเป็นลิป matte นะคะรุ่นมูสเหมือนกันเนี่ยนะทุกคนนี่แต่จำไม่ได้แล้วชื่อรุ่นว่าอะไรจะเป็นประมาณนี้เลยนี่นะจ๊ะ เอามาให้ทุกคนได้ดูกันในคลิปนี้เลยทีเดียวนะคะทั้ง 2 ตัวไปพร้อมกันเลยนะคะ แต่จะเป็นยังไงแต่งแล้วเป็นยังไงบ้างนั้นเนี่ยก็ไปชมกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเริ่มด้วยกันที่ฉีดสเปรย์น้ำแร่ให้หน้ามันชุ่มชื้นกันก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นแป้งไอ้นี่เนาะแป้งพัฟมันก็เลยอาจจะต้องทำให้หน้าของเราชุ่มชื้นไปก่อนนะคะ ทุกคนจะมาตลับที่เป็นสีชมพูเนื้อด้านแบบนี้นะคะทุกคนขนาดก็ประมาณฝ่ามือมิวนะ ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ อันนี้มิวได้มาเป็นสี honey นะคะ ทุกคนเป็นเบอร์ 03 สีที่เข้มที่สุดของรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มาในปริมาณ 8.5 กรัมนั่นเองนะคะ ทุกคนพอเปิดมานะคะก็จะเป็นพบกับน้องกระจกคนนี้นะคะ เนื้อแป้งของเขานี้นะคะ สีก็จะเป็นประมาณนี้ นิ้วปาดจะเป็นประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้คือมิวลองแบบ before after แบบใช้พัฟนะนี่ใช้นิ้วก็ เนียนๆอยู่นะคะ เห็นไหม before after แบบนี้เลย เลื่อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ เราก็จะเจอกับ พัฟของเขานั่นเองนะทุกคน ซึ่งมิวก็ลองใช้ไปหลายครั้งแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่พัฟเขาค่อนข้างที่จะนุ่มนิ่มนะคะ แล้วก็ไม่หนาไม่บางมากเกินไปนะคะทุกคนแบบยืดหยุ่นได้ดีเลยทีเดียว กลิ่นแป้งของเขาก็จะเป็นประมาณเหมือนแบบขนมอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขามีเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผิวของเรานี่เบลอมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยปกปิดในระดับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีวิตามินอ e ด้วยช่วยให้หน้าเราไม่แห้งนะคะ แต่เราก็ฉีดสเปรย์ไว้ก่อนไงกันแบบมันแห้งเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนด้านนี้จะเป็นด้านที่ไม่ทาคอนซีลเลอร์ส่วนด้านนี้จะเป็นด้านที่ทาคอนซีลเลอร์มานะจ๊ะจะได้แบบทดสอบดูว่าอ่ะจริงๆแล้วอ่ะเพราะมิวอ่ะใช้คู่กับคอนซีลเลอร์ไงคะมันก็เลยจะช่วยให้แบบดูดีขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่า ด้านที่ไม่ใช้คอนซีลเลอร์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะคะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะที่ไม่ทาคอนซีลเลอร์ก่อนกันเนาะเวลามิวทานะคะมันก็จะกดกดกดไปแบบนี้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนจะเห็นได้ว่าเขาค่อนข้างที่จะ matte กว่าด้านที่ทาเลยนะคะ อย่างนี้เลยนี่หน้าเงาเงาค่ะนี่ก็จะหน้าแบบ matte ไปเลยนะคะ แล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้อย่าง ชัดเจนนะคะ นี่ดูก่อน นี่นะคะ อย่างนี้เลยทีเดียว ตอนใช้มันก็จะกดกดกดทั้งหน้านะคะ ทุกคนไม่ปาดนะเพราะรู้สึกว่าถ้าปาดแล้วมันจะกลัวมันจะเป็นคราบแล้วก็แป้งก็จะไม่ค่อยเข้าผิวแล้วเท่าไหร่ค่อยๆกดๆไปเริ่มจากที่กลางหน้าไปจนถึงขอบหน้านะกรอบหน้าอะไรเงี้ยนะส่วนใต้ตาเนี่ยมันจะย้ำเป็นแบบ2รอบนะทุกคน มันจะได้ปกปิดมากยิ่งขึ้นแล้วอันเนี้ย มันก็บิวแล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิวเขาแบบหนาเตอะอะไรแต่อย่างใดนะคะ แต่ตรงคอเนี่ยสามารถปาดได้นี่อย่างนี้เลย ทาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะได้เป็นประมาณนี้นั่นเองนะจ๊ะนี่เห็นไหมขนนะคะก็มีความ เบลอมากยิ่งขึ้นกว่าก่อนทานั่นเองนะคะ แล้วก็สังเกตดีๆเลยก็จะเห็นว่าด้านที่ทาคอนซีลเลอร์เนี่ยจะรู้สึกว่าปกปิดมากกว่าด้านที่ยังไม่ทาคอนซีลเลอร์นั่นเองนะคะ เพราะว่าปัญหาผิวของมิวก็จะเป็นประมาณว่าเป็นรอยคล้ำใต้ตาอย่างเงี้ยมีรอยสิวแล้วก็มีจุดด่างดำอย่างเงี้ยบ้างนะคะ แต่สังเกตได้ว่าหลังทาเสร็จแล้วนะคะ ความเป็นคราบเนี่ยไม่มีเลยเห็นไหมตัวกล่องเขาจะเป็นแบบสีชมพูแบบนี้นะคะน่ารักน่าใช้แบบนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสรรพคุณของเขานั่นเองนะคะ ทุกคน สีก็จะเป็นดูง่ายแบบนี้ สีเบอร์ 03 นี่นะจ๊ะทาเป็นปัดแก้มเนาะซึ่งจะบอกว่าลืมนะก่อนทาจริงแล้วจะต้องทาก่อนลงแป้งใช่ไหมเราจะลองดูว่าถ้าทาทับแป้งเนี่ยมันจะเป็นคราบไหมนะทุกคนลองไปพร้อมกันนะคะอ่ะลิปของ sasi นะคะ เนื้อมันจะเป็นแบบมูสมูสนิดนึงนะคะ มิวได้มาเป็นสีเบอร์ 31 Apple Toffee นะคะทุกคนสีเขาจะเป็นสีน้ำตาลอิดๆนิดนึงค่ะอมส้มอมน้ำตาลนะคะ เป็นส้มน้ำตาลแบบนี้เลย สีน่ารักมากแล้ว เนื้อเขาจะเป็นค่อนข้างมูสมูสแต่ว่าค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายอย่างเงี้ยทุกคนแบบอารมณ์ติ้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะว่าเราจะทาแก้มได้เปล่า <laughs> ทุกคนมาลุ้นกัน ทุกคนก็พอเกลี่ยได้นะณจุดนี้ ถ้ามันเป็นคราบก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะเราทาแป้งแล้วไงแต่ตอนนี้ยังโอเคอยู่นะคะโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ มันสามารถทาเป็นแก้มได้ไง แต่เขาลืมนะคะ แล้วกลิ่นเขาจะเป็นแบบ ขนมหอมหวานนะคะนี่ทุกคน หลังทาแก้มก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะจ๊ะ เนื้อเขาเกลี่ยง่ายเห็นไหมนี่บอกแล้ว ขนาดแบบทาแป้งไปแล้วก็สามารถทาได้ แต่ว่า แนะนำให้ทาแบบก่อนลงแป้งดีกว่านะคะ จะสวยกว่า สวยกว่านี้ทุกคน อันนี้มันจะดูเหมือนแบบติดรูขุมขนเข้าไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ มาทาปากก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีอัดคลิปแบบที่ใช้งานตาต่อนะจ๊ะ เดี๋ยวคอยดูกันนะคะว่าจะแต่งเป็นอะไรนะจ๊ะ สีเดิมนะทุกคนลองทาให้ทั่วแบบในปากก่อน เราจะใช้แป้งเนี่ยนะคะ ในการปิดเบลอขอบปากกันก่อนทุกคน เพราะว่าขอบปากมีความรู้สึกว่า คล้ำนิดนึง ประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็ทาสีเบอร์ 31 นะคะ Apple Toffee นะคะ ลงไป ด้านในปาก สีจะได้เป็นประมาณนี้ ทาอ่อนไปก็ทาเพิ่ม ไล่สีสวยมากนะคะ แล้วก็เข้ากับสาวผิวสีแบบเราด้วย ถ้าทาเต็มปากมันจะเข้มไปอะไรเงี้ย ก็เลยลองแบบเป็นไล่สีดูก่อนนะคะ โอ้สวยอะเห็นไหม เอาล่ะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็น finish look นะคะที่ได้นะคะ หลังจากที่เราใช้แป้งของ sasi นะคะ แล้วรวมไปถึงลิปของ sasi นั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นไงไม่แต่งานตาก็เดี๋ยวไปดูอีกคลิปนึงนะคะ เป็นคลิปของมิโซนะคะทุกคนไปลองของกันนะคะยังไงก็ไปดูกันได้นะ แต่ว่าเห็นสีก็โอเคอยู่นะคะเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะคะว่าเป็นยังไง แต่ดูโดยรวมแล้วเป็นไงทุกคน งานนี้ปะล่ะ คืองานนี้ไม่ได้ใช้รองพื้นเลยนะคะ แต่ว่าใช้เป็นแค่คอนซีลเลอร์แค่ฝั่งนี้แค่นั้นเองนะคะ นอกนั้นก็ ใช้เป็นแป้งปกติเลยนะคะ แล้วก็ทาลิปแบบสีเดียวด้วยนะแต่ว่าแบบทาเป็นแบบไล่สีเอานะคะ ซึ่งดีงามอยู่นะแล้วก็แก้มก็เป็นพื้นของสีนี้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เพราะว่าสีเขาจะเป็นแดงระเรื่อเรื่อนิดนึงนะคะทุกคน พูดถึงแป้งกันก่อนนะคะ แป้ง mousse mellow ของ sasi เนี่ยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเป็นแป้งที่ค่อนข้างที่จะทาง่ายเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนแล้วก็ชอบตรงที่แพ็กเกจเขาเป็นสีเนื้อด้านด้วย ไม่เป็นลายมือแบบไม่เป็นรอยนิ้วมือนั่นเองนะคะทุกคนเป็นสีชมพูเนื้อด้านนะคะ ที่ใครก็ทาได้นะคะ รวมถึงคนที่เอาจริงๆมิวว่าไม่ค่อยชอบสีชมพูเท่าไหร่แต่ว่าพอมาเจอนี้รู้สึกว่าเอ้ยน่ารักดีนะคะน่าใช้นะน่าหยิบขึ้นมาใช้นั่นเองนะจ๊ะทุกคนพอดีกับมือมิ้วเนี่ยแล้วก็เป็นลักษณะแบนๆแบบนี้ไม่โค้งไม่มนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่โค้งมากจนเกินไปนั่นเองนะคะทำให้เวลาเอาใส่เข้ากระเป๋าเนี่ยมันก็จะไม่แบบไม่เปลืองพื้นที่มากทุกคนถ้าเป็นทรงโค้งเนี่ยมันจะแบบมีอาการแบบโค้งๆขึ้นมานิดนึงมันรู้สึกแบบมันไม่ค่อยเรียบเสมอกันอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบนๆอย่างเงี้ยมันก็ดีนะคะเก็บเข้ากระเป๋าง่ายแล้วก็รวมไปถึงกระจกที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะใหญ่สองหน้าทีเดียวคือมันก็ใช้ลุคนี้ก็คือแต่งหน้าด้วยกระจกอันเนี้ยทั้งหมดเลยนะคะไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เอากระจกใหญ่ออกมานั่นเองนะคะ แล้วหลังทาเสร็จนะคะก็มีความว่าเกลี่ยง่ายแล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยนะคะทุกคนหลังจากที่ทามาหลายๆรอบเนี่ยหลายครั้งที่ผ่านมานะคะก็คือไม่เคยเป็นคราบเลยกับแป้งตัวนี้นะคะ แล้วก็หลังทาเสร็จก็มีความว่า matte นะแต่มันดูไม่แห้งนะคะ เพราะว่าเขามีวิตามินอ e นั่นเองนะคะดูชุ่มชื้นอยู่แต่ว่าไม่ได้แห้งหน้าไม่แห้งหน้าไม่แตกนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมด้วยกลิ่นของแป้งหอมด้วยนะคะ สีเข้ากับผิวไหมพอแบบแต่งหน้าเสร็จแล้วมันก็ดูเข้ากับผิวนะคะทุกคนเห็นไหมมันไม่ได้แตกต่างจากแขนมิวมากเท่าไหร่รวมไปถึงคอด้วยแล้วคือทาคอด้วยนั่นเองนะคะมันจะได้สีที่กลืนกันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ความคุมมันนะคะ คือมิวลองใช้มาแล้วทั้งวันนะทุกคน ปกติมิวก็เป็นคนที่เหงื่อ ออกไม่ค่อยเยอะแต่ว่าถ้าวันไหนออกแล้วมันแบบร้อนชื้นนะมันก็จะออกง่ายมากๆเลยนะคะ มันคุมมันได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีงามมากเลยนะคะ ในราคา 159 บาทนั่นเองนะคะ ทุกคนโอ้ลดมากๆเลยนะจ๊ะคือคุ้มค่ะซื้อมาคุ้มมากเลย คนที่เหมาะกับแป้งตัวนี้นะจะเป็นคนที่งบน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากได้แป้งที่ปกปิดค่อนข้างที่จะ ไปในทางที่ดีงามมากเลย แล้วก็ปกปิดค่อนข้างดีเลยนะสำหรับมิวนะคะ ซึ่งมีปัญหาแบบอาจจะไม่ได้มีรอยสิวอะไรเยอะแยะ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะปกปิดได้โอเคในระดับหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนเหมาะกับราคา 159 บาทนั่นเองนะคะ จริงๆคิดว่ามันคุ้มเกินคุ้มมากๆเลยนะกับสิ่งที่ได้มานะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยใครที่ อาบหน้าแห้งอะไรเงี้ยก็สามารถทาได้นั่นเองนะคะ ความเบลอผิวนะคะ นี่จะเห็นเลยนะว่าไม่ได้ใช้รองพื้นแต่อย่างใดแต่ว่าก็ยังเบลอผิวอยู่นั่นเองนะคะ ทุกคนบอกว่าเลิศอยู่นะคะ ซึ่งใช้ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยออกไปข้างนอกนะไม่ต้องใช้รองพื้นเลยก็ได้นะก็คือ รีบๆทาแป้งตัวนี้แล้วก็แต่งหน้าอะไรเงี้ยได้เลยนะคะ ทีเดียวจบนะคะไม่ต้องใช้รองพื้นนั่นเอง ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถ พกไปได้นะคะไปเติมระหว่างวันก็ได้ใช้แป้งตัวนี้ทาได้เลยนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้รองพื้นก็ได้นะคะคือถ้าไม่ใช่งานที่มันเป็นแบบเอ้ยจะต้องแบบปกปิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็แป้งตัวนี้ก็คือรอดนั่นเองค่ะทุกคนทาไปทำงานได้ทาไปเรียนมหาลัยได้นะจ๊ะเหี่ยวมากเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาอะไรเงี้ยได้เลยนะจ๊ะลิปนะคะลิปของ sasi นะคะทุกคนสีเบอร์ 31 Apple Toffee นะคะเป็นลิปที่เป็นเนื้อมูสนั่นเองซึ่งจะบอกว่าพื้นฐานเนี่ยเป็นคนที่ชอบเนื้อมูสอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทาทั้งแก้มแล้วก็ทาทั้งปากเลยเนื้อเขาจะเนียนนุ่มไปกับผิวของเรานั่นเองนะคะแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยคือเกลี่ยให้มันแบบเป็นเบลอๆได้ง่ายมากนะได้เนียนกว่าลิปที่มันเป็นน้ำที่มันเป็นเนื้อครีมอะไรอย่างเงี้ยนั่นเองนะคะทุกคนกลิ่นเขามีความว่าหอมๆด้วยแล้วเขาก็มีสีให้เลือกเยอะแยะมากมายแต่ว่ามิวอะซื้อสีนี้มาเพราะว่าอยากจะมาลองดูว่าเนื้อเขาเป็นยังไงสีเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งปรากฏว่าสีเขาก็ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเนี่ยเห็นไหมทาเบลอๆแล้วมันจะไม่ทำให้ดูแบบสีเข้มจนเกินไปนะคะทุกคนพอทาแบบเป็นเต็มปากด้วย sasi อันนี้นะคะก็จะดูแบบเป็นประมาณนี้ มันจะไม่แห้งเกินไปนะคะเพราะว่าเขาจะมีความชุ่มชื้นอยู่นะคะแล้วมันก็ไม่เหนียวปากด้วย สีเขาค่อนข้างที่จะดูสวยเลยทีเดียวนะสำหรับสีแบบเบอร์ 31 นี้นะคะก็เหมาะกับคนที่มีผิวแบบสีผิว2สีแบบมิ้วเนี่ยแหละนะก็ดูเท่ๆดีนะคะน้ำตาลไม่แดงไปแล้วก็ไม่ส้มไปนะคะเป็นน้ำตาลแดงอมส้มน้ำตาลอิฐอะไรเงี้ยนะคะได้เลยนะคะ blend ข้างในปากได้ด้วยแล้วก็สามารถทาแก้มได้อะไรเงี้ยได้เช่นเดียวกันนะคะทุกคนสารพัดประโยชน์เลยนะคะสำหรับลิปตัวนี้นะคะโดยเฉพาะเป็นเนื้อมูสนะทุกคนแล้วก็ทาง่ายแล้วก็ไม่ตกร่องด้วย จ้ะทุกคนแล้วถามว่าความติดทนเนี่ยมันประมาณไหนนะคะติดทนเนี่ยอันนี้มิวคิดว่ามันเป็นประมาณปานกลางนะคะก็จะได้แบบกินข้าวนี่อาจจะลบเลือนได้นะคะแต่ว่าก็สามารถทาได้เรื่อยๆโดยที่ลบแล้วมันไม่ได้เป็นขุยถ้าแบบซับมันเนี่ยซับความมันออกมันก็ เป็นสีที่แมทขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะทุกคนนี่ก็แล้วแต่คนชอบเลยนะคะว่าเป็นประมาณไหนโดยสรุปแล้วก็คือชอบทั้งสองอย่างนะคะมันจะเป็นแป้งหรือว่าลิปของเขานั่นเองแล้วก็มาในราคาที่ไม่แพงด้วยอันนี้จะประมาณซื้อมาตอนลดราคามัน99 บาทนะถ้าจำไม่ผิดโอ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะที่วสันต์นะจ๊ะที่วสันต์นี้ก็มีขายนะคะแล้วก็ออนไลน์ก็มีขายเองนะคะทุกคนหน้าแฟนเพจของเขาของ sasi อะไรเงี้ยนะคะก็มีขายเช่นเดียวกันนะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นประมาณนี้สำหรับการลองของนะคะ sasi นะคะไม่ว่าจะเป็นแป้งแล้วก็ลิปของเขานั่นเองนะคะมารีวิวให้ได้ดูกันถึง2ตัวเลยนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแหละบ๊ายบาย ใครอยากให้ลองอะไรก็พิมพ์มาได้นะคะหรือว่าอยากให้รีวิวอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะจ๊ะทุกคนไปแล้วนะคะไปลองดูกันได้นะคะสีเบอร์3เนี่ยดีงามมาก เหมาะกับสาวผิวคนไทยมากๆเลยนะแล้วมีเบอร์1ถึงเบอร์3นะคะรุ่นนี้นะจ๊ะไปลองดูกัน